2 นาทีมาดูรถ J Motor Trade Toyota Corolla Altis 1.6G Duo 2018 รถรุ่นยอดนิยมมองไปทางไหนก็เห็น สีเขียว สีแดง สีเหลือง แต่คันนี้สีขาว ไฟคู่หน้าฮาโลเจน ไฟตัดหมอกไม่มี ยางปี 19 ล้อแม็ก two-tone ทุกคนปลอดภัยเพราะยาง Firestone
ทุกชีวิตปลอดภัย เพราะยางไฟสโตน
เซ็นเซอร์หลัง 2 จุด กล้องถอยไม่มี ห้องเก็บของกว้างขวาง ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กุญแจ keyless ปุ่ม push start แอร์วงกลมแบบสปอร์ต คันนี้พิเศษจอ touch screen จากศูนย์ เบาะหนังสีครีมเหมือนแท็กซี่เลย พี่คะ พี่คะ หนูจะไปซื้อรถที่เจมอเตอร์เทรดค่ะ แผงข้างสีเบจตัดดำ ช่องเสียบ USB 2 ช่อง แบตจะหมดละ เครื่องยนต์ 1.6 รองรับ E85 หรือจะเอาไปติดแก๊สก็ดีเยี่ยม มกมี คันหน้าไม่ยับ โครงสร้างสวย ราคา 479,000 ผ่อน 8,000 บาทต่อเดือน มีโปรช่วยผ่อนด้วยนะ โทร 061-119-9789